สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวนะครับ เวลาดีๆสี่ทุ่มตรงอย่างนี้กลับมาพบกับแคนนะครับ และตอนนี้แคนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บรรยากาศของงานครบรอบ ห้า ปี Act Channel ช่องบันเทิงสำหรับคอละครตอนซุปตาปาร์ตี้ ห้า ปี ห้า Act ครับ บรรยากาศจริงๆ ตอนนี้คนเยอะมากแล้วก็รอบข้างผมเนี่ยแฟนคลับเดอะสตาร์ทั้งนั้นครับ แฟนคลับเดอะสตาร์เปล่าครับ โอ้โห น่ารักที่สุด ซึ่งในวันนี้ฮะ Act Channel ของเราก็จัดเต็มมาก ๆ เพราะว่าขนกองทัพเหล่าดาราศิลปินนักร้องพิธีกรมาเพียบครับ พร้อมกับโชว์สุดพิเศษด้วย บรรยากาศทั้งหมดในวันนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ครบรอบ ห้า ปี Act Channel นะฮะ ด้านในวันนี้เหล่าศิลปินดารานักร้องนะครับขนทัพกันมาเยอะมาก เกือบเกือบหนึ่งร้อยคน และในนี้ครับ แต่ละคนกำลังแต่งตัวกันอยู่อุ๊ยตัวอะไร คนนี้อะไรครับทำอะไรครับ
ก็จะลองโชว์นะคะ
ตอนแรกเนี่ยชุดยาวมาก แต่ว่าต้องแก้เยอะฮะ ตัดให้สั้น ตัดให้สั้นพอ เท่าที่พี่กวางจะใส่ได้
แอบใส่ก่อนนะสิคะ ก็เลยรู้แบบนี้ เอาเป็นว่าก็ขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
โอเค โอ้โห โอ้โหหยิกนมด้วย เดี๋ยวโซนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอาโซนการแต่งหน้าทำผมของเหล่าพิธีกรจาก Act Channel กันก่อนครับ ด้านในโหคลึกครื้นมาก ซ้อมร้องเพลงกันอยู่ ไปดูดีกว่า
ใจของเธอ แลกเบอร์โทร
ไม่ไม่ต้องคอยโผล่อย่างเงี้ย
โอ้โห เมื่อกี้เห็นการซ้อมไปแล้วขอใจเธอแลกเทอร์โบเฮ้ยแลกเบอร์โทรแต่ละคนเมื่อกี้รู้สึกว่าพี่พี่หนอนเป็นคนสอนพี่มาร์ชด้วย
จะบอกว่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้เต้นโชว์นี้
อ่าเราอยู่ในมุมมืดกันนะครับตอนนี้อ่าหาแสงสว่างหน่อย
อ๋ออ๋อไปไปไปมุมสว่าง
อ่า
จะบอกว่าจริงๆไม่ได้แบบว่าเต้นอยู่ในโชว์นี้แต่ว่าถ้าเต้นแบบได้อยู่เพราะว่าชอบเต้น
เอาคือเมื่อกี้พี่หนอนไม่ได้โชว์นี้เหรอ
มา train ให้มาร์ช
มีโชว์พิเศษพิเศษอะไรมาให้แฟนๆได้เห็นกันบ้าง
อ่าปีนี้
เอากึมๆนิดนึงนิดนึง
นิดนึงเขาบอกว่าจะได้เห็นผมในแบบ หล่อ
โอ้ยาก
เท่แล้วก็แรป
แล้วพี่หนอนน่ะวันนี้โชว์อะไรครับ
อ่ะ วันนี้ต้องบอกว่าก็ย้อนวัยไปไม่ไกลมากต้องแต่งชุดนักเรียนย้อนวัยไปแค่ประมาณ
เฮ้ย
ตอนนี้เรียน
สองสามปีที่แล้ว
กศนนั่นเอง
ขอบคุณมากยังไม่จบด้วย
การศึกษานอก
อ่า
โชว์ชุดนี้จะมีน้ำนุ่นมีเดีย
พี่นุ่นอ่า
มีหนอน
อ่า
แล้วก็มีเป็นเซอร์ไพรส์เป็นผู้ชายซึ่งรับรองว่าเมื่อเขาปรากฏโฉม
โอ้ โชว์
ทุกคนจะแบบอ้า อย่างนี้เลย
เออฮะ
จริงๆ
โอเคต้องรอดู
ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่
วันนี้สองสาวเล่าเรื่องมากับเราด้วยเพราะว่าพี่แหม่มจะบ่นกับเราทุกปีครับมีปีไหนที่ให้พี่ทำอะไรง่ายๆบ้าง
เออใช่
ปีนี้เป็นไงได้สมใจหรือยังครับ
โอ้ ไม่ค่ะน้องพี่ว่าปีนี้พี่เหนื่อยนะ
ทำไมอ่ะ
พี่ซ้อมแล้วแบบซ้อมไปเรื่อยๆจนแบบว่าลมมันออกหูอะค่ะแสดงว่าพี่ใกล้พี่ใกล้ไปแล้วใช่ป่ะคะ
ทำไมครับ
<laughs> ปีนี้พี่โชว์หญิงลันลาของหญิงลีค่ะ
เออหญิงละลาเต้นด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะเต้นค่ะเต้นเต้นพี่เป็นสายเต้นค่ะ
โอ้โห เป็นสายเต้น
ค่ะ
ซ้อมเต้นนานไหมครับ
ซ้อมเต้นวันเดียวค่ะ
วันเดียว
ดูผลงานพี่เก่งมากจริงๆพี่จะบอกว่าทุกคนเต้นเหมือนกันหมด
โอ้โหพี่ดอยหรือเปล่า ครับ
พี่จะเต้นแตกต่าง
ทำไมฮะยังไงฮะ
พี่ไม่ได้เต้นผิดนะคะพี่เด่นพี่เด่น
โอ้มานิบเนียมครับรุ่นเก่าเดี๋ยวรอดูครับว่าพี่แหม่มจะแซ่บขนาดไหนนะฮะ วันนี้พี่เดียโชว์อะไรบ้างโชว์อะไรบ้าง
วันนี้ร้องเพลงแตกต่างเหมือนกัน เป็นสไปซ์ฮอร์โมนค่ะ กินสไปซ์กินสไปซ์อย่าลืมใส่ถุงนะคะ
ฮะ ถุงก๊อบแก๊ป
แล้วแต่ใส่ถุงอะไรก็ใส่ค่ะ
อ๋อนี่คือทำทำส่งทำทำทรงผมนี่
แหมทำทรงผมค่ะ
ทรงผมนี่เป็นสไปซ์เลย
ใช่ค่ะสไปซ์ฮอร์โมนค่ะ
เราจำได้ว่าสไปซ์ในเรื่องฮอร์โมนนี่คือหนุ่มๆทั้งประเทศชอบนะ วันนี้พี่เดียจะมาทำลายความฝันหนุ่มๆทั้งประเทศหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่
เมื่อกี้พี่พี่แหม่มบอกว่าพี่แหม่มซ้อมเต้นวันเดียวใช่ป่ะพี่ก็ซ้อมวันเดียวเหมือนกัน
ครับ จริงเหรอ
ใช่ แต่คิดมาสามเดือนแล้วนะ พี่แหม่มบอกว่าถ้าพี่แหม่มเต้น ถ้าพี่แหม่มเต้นไม่เหมือนคนอื่น พี่แหม่มไม่ได้ผิดใช่ป่ะแปลว่าพี่แหม่มเด่น
อืม
ของพี่อ่ะพี่เต้นไม่เหมือนคนอื่นจริงๆ
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็ไม่ได้เด่นด้วย พี่ผิด
เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมครับผมพี่ดิวอะ ทรงเดียวกับช่างเลยอะ
พี่ พี่เป็นแม่ผมหรือเปล่า
พี่ดิวครับ วันนี้มาโชว์อะไรบ้าง วันนี้มาโชว์อะไรบ้าง
ฮะ โอ้ยหลาย หลายโชว์
หลายโชว์
หลายโชว์เลย
โชว์ไหนที่คิดว่าจะถูกใจคนดูที่สุดในวันนี้
ถูกใจคนนี้ที่สุดโอ้ยทุกโชว์
ทุกโชว์ด้วย
ทุกโชว์เลย
โอเคไม่มีอะไรถามต่อแล้วพอแล้วพอดีครับ
อืม นั่นแหละบ๊ายบาย
เขา เป็นคนเดียวนะที่แบบว่าเป็นเด็กแล้วก็มาโชว์ในโชว์ชุดเดียวกับพวกเราที่จะต้องเป็นสามีของอีสานะครับ เด็ดมาก สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห นึกว่าแวมไพร์ทไวไลท์แล้วในวันนี้เนี่ยเราได้ข่าวว่านายก็เป็นหนึ่งในสามีของอีสา
ครับผม อืมสามีเยอะจริงๆเลยมีทั้งหกคนนะครับ
เออ เล่นเป็นใครวันนี้เล่นเป็นใคร
ผมเล่นเป็นวิทย์นะครับผมเป็นคนอ่าเล่นดนตรีเรียบร้อยเออ
วันนี้วันนี้มีโชว์ร้องเพลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันก็มีร้องนิดหน่อยคุณและคุณเท่านั้น
อ๋อ
จะไปเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวเสียงหมด
โอเคโอเค โอเคสู้ๆครับวันนี้ใช่ฮะ
ครับ
คนไทย
เซนเดอะสตาร์ครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเซนเดอะสตาร์ว่าเซนภูหิรันนะครับ ตอนแรกชื่อปฏิภาณหล่อเสถียรตอนนี้เป็นภูหิรันหล่อเสถียรปีหน้าชื่ออะไรครับ
ไม่เปลี่ยนละ
ไม่เปลี่ยนละไม่เปลี่ยนละ
ชื่อนี้แหละ
เออเซนนี่เวลาเราเจอทุกครั้งเนี่ยเซนจะแบบสไตล์เกาหลีตลอด นี่แต่งชุดนี้เนี่ยเราโชว์อะไร
เราโชว์แบบเป็นแบบฮิปฮอป
ฮิปฮอป
เป็นแรปแรปเปอร์กันกับพี่พัตโตะพี่น้ำนุ่น พี่แมน
อ๋อ
แล้วก็พี่พี่หนอน
และในฐานะที่เซนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพิธีกรของ Act Channel แล้วตอนนี้ช่องของเราเนี่ยครบรอบ
ครับผม
ห้า ปีแล้ว
อืมใช่ใช่
รู้สึกไงบ้างกับวันนี้
ก็ดีใจครับเราได้เป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ได้แต่ได้เข้ามาทำงานพิธีกรเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกมากก็ดีใจที่ตอนนี้ Act Channel ก็ครบรอบ ห้า ปีแล้วแล้วก็สร้างแต่สิ่งดีๆมาเสือละดีๆมาให้พวกเราได้ดูตลอดฮะ
อืมได้สุดยอดมากครับผม ขอให้โชว์สนุกวันนี้ครับ
ครับผมเจอกันฮะ
เจอกันครับ
ช่วงหน้ากลับมาชมบรรยากาศภายในงานและพูดคุยกับเหล่าศิลปินดารานักแสดงและพิธีกรกันต่อนะคะ ในงานฉลองครบรอบ ห้า ปี Act Channel ตอนซุปตาปาร์ตี้ ห้า ปี ห้า Act ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ครับเราอยู่อีกโซนหนึงครับ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนใหญ่มากนะครับ เป็นโซนของแฟชั่นโชว์แล้วก็ในส่วนของเดอะสตาร์รุ่นพี่ <laughs> เจอเลยสองตัวแรกสองสองคนแรกนะ เดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่าครับตั้มครับขอขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ถ้าสมมติผมบอกว่าไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
ก็คนไทยทั้งประเทศก็จะเห็นนะครับว่าคุณไม่สัมภาษณ์
อ๋อสวัสดีอ๋อนี่ออกกล้องเหรอครับ
ออกกล้องครับออกรายการนะ
สวัสดีครับผมตั้มวราวุธครับ
โอ้โห
ครับพจน์ต้องมี
สองคนนี้วันนี้ครบรอบ ห้า ปี Act Channel เนี่ย
ฮะ
เราปีที่แล้วได้มาในฐานะของ The Star เก้า พอปีนี้เรามาเป็นรุ่นพี่แล้วมีโชว์อะไรพิเศษพิเศษกว่าปีแล้วบ้าง อ่ามีนัดกันด้วย
อ๋อก็อย่างที่จะเห็นได้ชัดเลยในปีนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะได้พิธีกรตามติดชีวิตดาวคนใหม่มา
คนใหม่ครับผม
อ่าจริงๆนะ
ได้ได้ได้อ่าคนนี้คนนี้
ก็ก็วันนี้เนี่ยเราก็มีโชว์
ครับ
ครับ
มีโชว์คู่จิ้น
จิ้มเออ
คู่จิ้นกันก็จะมีตั้มสิบนะครับแล้วก็น้องซีดี
ครับ อ่า
แล้วก็จะมีผมกับอ้นแล้วก็จะมีคู่จิ้นในตำนานครับผม
คือใครครับ
พี่ฮั่นกับพี่แกง
อย่ายัง
อย่าจะมาร้องเพียงข้างหลังกัน
เกียร์ข้างหลัง
ใช่
แล้วทำอะไรข้างหลังไหม
ก็อาจจะมีบ้างเป็นกิมมิค
เออกิมมิกกิมมิกกิมมิก
กิมมิค
เธอคงรักใครที่ไม่ใช่เราอย่าเอาแต่ฝัน
อย่าไปคิดให้เกินตัวอย่าไปรักให้เปลี่ยนใจ ยังไงก็คงไม่มีทาง
ได้มองอยู่ตรงนั้นตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆแต่ที่ส่งใจไปรักหวังว่าเธอมองหันมาเป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งคนที่อยู่ข้างนอกสายตา
ตอนนี้ Act Channel ครบรอบ ห้า ปีแล้ว ซึ่งเราก็ได้มาอยู่ทั้งสองปีแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีใจที่วันนี้ครบรอบห้าปีแล้วก็หวังว่า
ครับ
Act Channel จะอยู่กับคนไทยไปอีกสิบปีร้อยปีเลยเพราะว่าผมก็ยังอยากทำพิธีกรตรงนี้ไปอีกร้อยปีสิบปีเลยเหมือนกัน
ใช่ประเด็นคือเดี๋ยวกลัวตกงาน
ใช่ครับผม
โอ๊ตมาดีกว่า ปีนี้เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าหนึ่งปีเนี่ยเร็วมากๆเลยนะว่าปีที่แล้วเนี่ยเรายังแบบเป็นเด็กใหม่
อืม อืม
ที่ยังแบบสัมภาษณ์พูดอะไรไม่ค่อยเป็น
เออ
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
และทุกวันนี้
ก็พูดไม่เป็นเหมือนเดิมครับ
นี่ขนาดเจอแค่สองคนแรกที่นั่งอยู่หน้าประตูนะครับ ยังขนาดนี้เลย ด้านในอีกหลายสิบชีวิตครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูเลยดีกว่า ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับสองหนุ่มหล่อที่กำลังฮอตมากๆในตอนนี้ ข้างซ้ายมือของผมนี้นะฮะ พระเอกใหม่ของ Exact ของเรานะครับ อ่าฮะคุณชายระวีช่วงโชติเย้ใช่ไหมครับ ฝั่งหนึ่งฮะแจ้งเกิดจากกันแมนโชว์อ่ามือกีตาร์สุดหล่อที่ทำให้เราลืมกันนภัทรไปเลย
ขอบคุณครับ
กบครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
กบดีกว่านี่เป็นปีแรกหรือเปล่าที่ได้มางานครบรอบของ Act Channel
ปีแรก เลยครับใช่
ปีแรกโหเจอบรรยากาศที่รวมตัวของชาว Exact
เออผมชอบพี่ ผมชอบพี่ ผมชอบพี่ ครับเราคนมหาชัยบ้านเดียวกัน
อ๋อคนมหาชัย
ใช่ครับ
อ๋อสมุทรสาคร
ใช่ครับ
โอเคจริงเหรอ
จริง
อ๋อเจอบรรยากาศแบบนี้ครั้งแรกคนเยอะๆอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
เออ
อย่างแรกคือ เราเคยอยู่แต่เวทีบนเวทีคอนเสิร์ตใช่ป่ะครับ มันไฟมันมืด มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นคนอื่นเท่าไหร่ บน <laughs> แล้วที่มาเห็นแล้วลานกว้างๆครับมีคนเยอะ
เออ
มีชั้นบนชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
เย้
ตื่นเต้นมาก
โอเคครับงั้นขอให้โชว์วันนี้สนุกสนานนะครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
แคนก็โชว์ด้วยใช่ไหม
พี่อากนี่อยู่กับได้มางานครับปีงานงานครบรอบของ Act Channel เนี่ยกี่ปีแล้วฮะ
ปีสามปีสี่ครับ
ปีสามปีสี่
เอ๊ะน่าจะมาปีที่แล้ว
ก็คือ ปีที่แล้วใช่ไหม
ปีปีสี่
เออปีแล้วมาร้องเพลงจำได้
มาร้องเพลงครับผม
ปีนี้ได้ร้องเพลงว่าครับ
ปีนี้มาเดินแฟชั่นให้น้องๆเขา
เอาซีดีป่ะ
ไงวะให้พี่พี่อากฝากถึงแฟนๆของ Act Channel หน่อยที่ตอนนี้อยู่กันมาห้าปีแล้ว
ครบรอบ ห้า ปี Act Channel ก็ขอให้ช่อง Act ผลิตรายการดีๆ มีคุณภาพออกมาแบบนี้ตลอดตลอดให้คนดูนะครับ ก็ทุกคนที่ติดตามผมเชื่อว่าคนที่ดู Act Channel จะได้ทั้งสาระความรู้ความเฮฮาแล้วก็ได้อะไรมากมายจากช่องนี้ก็ขอให้ช่องนี้ผลิตรายการดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
เราอยู่กับ เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่เพิ่งออกจากเวที The Star สิบมานะครับผมคือน้องๆ The Star สิบนั่นเองครับตามมาซีดี The Star สิบครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพูดเหมือนจะมี เรานำเหมือนจะมีเสียงกรี๊ดมาเลยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ตั้มครับสวัสดีน้องซีดีอันนี้เราเรียกพี่ตั้มแต่ว่าพี่ตั้มเรียกเราพี่แคน
ครับสวัสดีครับ ครับผม เออ
เออบอกว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการอย่างงู้
ใช่ ใช่เป็นรุ่นพี่รุ่น
เออ
นอย่างนี้
พี่รุ่นพี่งาน
อ่า
รุ่น
อ่า
ครับผม
พี่งาน
เราเรียกรุ่นพี่งาน
เออสองคนนี้ครั้งนี้เป็นปีแรกที่ได้มาร่วมงานครบรอบของ
นับถือนับถือ
Act Channel
ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเจอบรรยากาศจริงๆวันนี้
เมื่อกี้ลองลองลองไปลองไปลงรันทรูมาแล้วนะ
โหยตื่นเต้น ใช่
ตื่นเต้นมากขนาดยังไม่มีคนแบบ
คนคนเริ่มมาแล้วนะ
เออ
คนเริ่มมาก็แบบแค่เรา
ใช่
run through ก็ยังได้เสียงกรี๊ดตอบรับใช่ก็ยัง
แต่เกเออ
อ่าฮะ
มากอยู่แต่รอบจริงเนี่ยคงจะมากกว่านี้เยอะ
ใช่
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ได้ร้องเพลงกับพี่ๆที่พิธีกรด้วยแล้วก็ได้ร้องเพลงกับพี่ๆเดอะสตาร์ด้วยครับ
ใช่
แต่งตัวแซ่บมากพูดเลย
ครับผมแน่นอนครับ
อันนี้คือโชว์อะไรเอ่ยวันนี้
เรามาในคอนเซปต์คู่จิ้นถ้าโชว์ของพวกเราสองคนจะมีโชว์คู่จิ้นครับก็จะเป็นแบบเพลงอะไรอยากให้เราฟังดูมีฮา
อ่ะ
อยาก
มีฮาแน่มีฮาแน่
อยากให้ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ
ครับผม
กระวนกระวายคิดถึงเท่าไรก็ไม่ถึงเขา ที่ตายทุรนทุรายสุดท้ายก็เหงา
ภาพเขานั้นทำเราเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเก็บความรักนี้ไว้ในใจ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสามคน
ก็อยากให้ทางช่อง Act Channel นะฮะสร้างผลงานดีๆนะครับผมสร้างรายการดีๆออกมา แล้วก็อยู่กับพวกเรานะฮะชาวเดอะสตาร์แล้วก็ทุกๆคนทางบ้านด้วยตลอดไปครับ
ครับผมก็ขอให้คนดูเพิ่มขึ้นทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันแล้วก็เรตติ้งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้ สร้างผลงานดีๆให้พวกเราได้ไปร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างครับก็เดี๋ยวเจอพวกเราแน่ครับก็ Happy Birthday ครับ Act Channel
ความสนุกสนานยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ช่วงต่อไปมาติดตามบรรยากาศความสนุกสนาน และการแสดงของเหล่าศิลปินในงานฉลองครบรอบ ห้า ปี Act Channel ตอนซุปตาปาร์ตี้ ห้า ปี ห้า Act กันต่อ อดใจรอชมกันสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หลังเวทีครับ แล้วตอนนี้เนี่ยด้านบนเขากำลังโชว์กันอยู่ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับน้องๆนะครับที่ เฮ้ย โอ้โห โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสามคนนะฮะสามคนเออน้องนัทน้องมุกสมายนะครับเมื่อกี้โชว์ไปยังฮะ
ยังค่ะกำลังจะโชว์เอ่ออีสาค่ะ
เพลงอีสาโชว์นี้เลิศมากพูดเลยเลิศมากพูดเลยฮะอันนี้โชว์เพลงอะไรฮะ
เดี๋ยวแฟชั่นค่ะแฟชั่นกับพี่ซิวี่ฉันก็รักของฉันค่ะ
อ๋อก็คือร้องเพลงตอนที่เขาเดินแฟชั่น
ใช่ค่ะ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรัก
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม จะมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย